ต้องซ้อมเต้นซ้อมร้องให้หนักๆเพราะจะเป็นโค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้ว สู้ๆนะปอเปียะสู้ๆสวัสดีค่ะคุณผู้ดูอยู่กับปอเปียะการเวลาในไฮไลต์บันเทิงต้องสู้ค่ะเพราะนี่คือครั้งสุดท้ายแล้วจะพลาดไม่ได้เหมือนกับคอนเสิร์ตวัฒนธรรมอารมณ์ดีคอนเสิร์ตมนต์รักเพลงละครโดยคุณพระช่วยที่พลาดไม่ได้เช่นกันค่ะเพราะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วในการจับจองที่นั่งและตอนนี้ศิลปินดาราก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่เพื่อโชว์ที่ดีที่สุดในปีนี้
ละครสนุกสนุกซึ่งเชื่อว่าแฟนคุณพระช่วยติดตามอันนี้แน่นอนสามน้านี่ผมก็เป็นแฟนผมก็จะต้องไปดูสามน้า แล้วสามน้าก็มาดูพวกเราอีก คือสนุกอ่ะมาเหอะ
ฟังเพลงแล้วประทับใจนี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการคือนักนักแสดงนักร้องเองต้องการแค่ความประทับใจจากแม่ๆจากผู้ชมคือเขายิ้มเขาหัวเราะเขาร้องตามเขาลุกขึ้นเต้น อย่างเงี้ยเรามีความสุข
ความสุขผมเชื่อว่าเพลงขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะอ่าบางคนแค่ขึ้น intro มาก็รู้เลยว่าเรื่องอะไร ผมว่าความพิเศษของปีนี้มนต์รักเพลงละครเนี่ยมันน่าจะมีความสุขที่สุดคือตรงตรงเนี้ยได้หยิบเพลงเก่าๆขึ้นมาให้ทุกคนได้คิดถึงกัน
มันพิเศษมาก
อืม
สำหรับแบมแล้วก็แตกต่างจากทุกๆปีที่เคยที่เคยได้ขึ้นนะคะเพราะว่า
อืม
ปีนี้จะมีการจำลอง
เพลงที่ผมได้รับมอบหมายเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่มีใครไม่รู้จักอะคนที่เป็นแฟนของเพลงแบบยุคลูกกรุงอะเพลงนี้คือเป็นแบบ iconic เพลงหนึ่งเลยที่แบบเข้ามาปุ๊บรู้เลยว่าถ่ายทอดเพลงนี้ปุ๊บไปเรื่องอะไรและร้องตามได้แน่นอนคันปากอยากพูดแต่แบบนี่เขาอยู่นี่เขาบอกห้ามพูด
<laughs> ห้ามพูดเหรอ
เออแต่ว่าที่พิเศษไปอีกคือ ไรอัน
เป็นครั้งแรกของน้องลีโอด้วย
อันนี้คือความพิเศษที่ผมว่าน่าสนใจพอสมควรเลยครับ
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมคอนเสิร์ตคุณพระช่วยในปีนี้เพราะว่ามันเป็นเวทีแห่งวัฒนธรรม แล้วเราเองก็ติดตามอยู่แล้วด้วย ให้มารอลุ้นแล้วก็ให้ไปชมกันว่าในในงานเนี่ยผมจะร้องเพลงอะไร ครับผมก็อยากจะเชิญชวนแฟนคลับของคุณพระช่วยทุกๆท่านครับ มาชมคอนเสิร์ตนี้กันเยอะๆครับ บอกเลยว่าแสงสีเสียงเพลงจัดเต็มอลังการแน่นอนครับ
เราจะพาทุกคนย้อนรำลึกความทรงจำผ่านบทเพลงดังจากหนังและละครที่เคยตรึงใจคนดูมาแล้วคอนเสิร์ตคุณพระช่วยครั้งที่ สิบสาม การันตีความยิ่งใหญ่แน่นอนจะแสดงวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบบ่ายโมงตรงทั้ง สาม รอบ ณ เคแบงก์สยามพิคฮอลล์สามารถจองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์โทร ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก พรุ่งนี้จะพาไปบุกไปส่องกองที่ไหนรอติดตามได้ในไฮไลต์บันเทิงสวัสดีค่ะ